พระอรหันต์ ผู้สิ้นกิเลส ผู้ดับเพลิงแห่งความทุกข์ ความหมายของพระอรหันต์ คำว่า พระอรหันต์มีความหมายโดยในลึกซึ้งว่า ผู้ห่างไกลจากกิเลส หรือผู้สิ้นเชิงแล้วซึ่งกิเลส เป็นภาวะแห่งจิตใจที่สูงสุดของพุทธศาสนา คือการบรรลุถึงความบริสุทธิ์หมดจด ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง อันเป็นรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวง พระอรหันต์จึงเป็นผู้ดับเพลิงภายในจิตใจ และมีชีวิตอยู่ด้วยจิตที่สงบ เย็น และเป็นอิสระอย่างแท้จริง พระอรหันต์มีรากศัพท์และความหมายที่ลึกซึ้งหลายแง่หลายมุม ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทำให้เข้าใจถึงความยิ่งใหญ่และความบริสุทธิ์นี้ ความหมายทางรากศัพท์ ในคัมภีร์และอรรถกถาอธิบายคำว่าอรหันต์ไว้หลายความหมายเช่น อรหะ บวกอัน สิ้นสุดแล้วจากกิเลส แปลว่า ผู้ที่ทำลายกิเลสได้สิ้นเชิง ไม่มีเชื้อแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง หลงเหลืออยู่อีกต่อไป อรหติ ผู้ควรได้รับ ผู้ควรแก่เครื่องบูชา ควรแก่ความเคารพสักการะจากเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะท่านเป็นผู้ถึงพร้อมในศีล สมาธิ และปัญญา อรหะ ผู้ห่างไกลจากสิ่งเศร้าหมอง คือผู้ที่ห่างไกลจากบาปอกุศลทั้งหลาย ไม่มีมลทินในใจ ความหมายเชิงธรรมะ ในทางธรรมะ พระอรหันต์หมายถึง ผู้ที่ดับกิเลสทั้งปวงได้แล้วโดยสิ้นเชิง ซึ่งกิเลสเหล่านี้ได้แก่ ความโลภ ราคะ ความโกรธ โทสะ ความหลง โมหะ รวมถึงกิเลสละเอียด เช่น ความถือตัว ความอยากเป็นอยากมี และอวิชชา ความไม่รู้ พระอรหันต์จึงเป็นผู้ที่พ้นจากวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด เพราะหมดเชื้อแห่งตัณหาที่จะนำไปเกิดใหม่ คุณสมบัติของพระอรหันต์ ความเป็นพระอรหันต์มิใช่เพียงความรู้ในทางทฤษฎี แต่เกิดจากการปฏิบัติและรู้แจ้งด้วยตนเอง จนจิตบริสุทธิ์หมดจด มีคุณสมบัติสำคัญคือ สิ้นอาสวะกิเลส ไม่มีความเศร้าหมองและกิเลสที่หมักหมมอยู่ในใจ ถึงความสงบสูงสุด นิพพาน ใจเป็นอิสระจากความอยากและความเกลียด ไม่กลับไปหลงอีก ไม่มีการเสื่อมถอยกลับไปเกิดใหม่ในกามภพหรือทุกภพ เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา แม้สิ้นกิเลสแล้ว แต่ยังช่วยสั่งสอนผู้อื่นด้วยความกรุณา ในเชิงเปรียบเทียบ พระอรหันต์เหมือน ดวงตะวันที่ส่องแสงสว่างโดยไม่มีเมฆบัง จิตของท่านแจ่มใสและไม่ถูกบดบังด้วยกิเลส บ่อน้ำสะอาดใสเป็นที่พึ่งให้ผู้แสวงหาความสงบและปัญญา ในความหมายของการปฏิบัติ แม้ผู้ยังไม่บรรลุอรหันต์ก็สามารถนำแนวทางของพระอรหันต์มาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ฝึกละความโลภและความโกรธในเรื่องเล็กๆ ฝึกสติรู้เท่าทันจิต มองทุกสิ่งตามความเป็นจริง ไม่ยึดติดจนทำให้เกิดทุกข์ แม้เพียงฝึกในระดับต้นก็จะทำให้จิตใจสงบขึ้น และเป็นก้าวแรกบนทางสู่ความพ้นทุกข์ พระอรหันต์คือผู้ถึงที่สุดของการปฏิบัติธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งมวล เป็นผู้พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ควรแก่การกราบไหว้บูชา เพราะเป็นผู้ดับเพลิงทุกข์ในใจได้ด้วยตนเอง และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นว่า ความสงบแท้จริงเกิดขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนและรู้จักใจตนเอง เส้นทางสู่ความเป็นพระอรหันต์ การบรรลุพระอรหันต์ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยโชคหรืออำนาจภายนอก แต่เป็นผลของการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องและจริงจัง เส้นทางนี้คือ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง และมรรคมีองค์แปด ซึ่งประกอบด้วย ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การกระทำชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ เมื่อผู้ปฏิบัติเดินตามทางนี้ด้วยความเพียร ความอดทน และปัญญา จะค่อยๆกำจัดอวิชชา ความไม่รู้ และตัณหา ความอยาก จนถึงที่สุดทำให้จิตบริสุทธิ์หมดจด กลายเป็นพระอรหันต์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างเป็นระบบ ชัดเจน และเป็นเหตุเป็นผล เริ่มต้นที่ศรัทธา ความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ผู้เดินทางสู่ความเป็นพระอรหันต์ต้องเริ่มจากศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศรัทธานี้ไม่ใช่ความงมงาย แต่เป็นความมั่นใจในคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว และพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติ ศรัทธาจะเป็นพลังให้เกิดความเพียรและนำไปสู่ความเข้าใจ ศีล การควบคุมกายและวาจาให้บริสุทธิ์ การรักษาศีลเป็นพื้นฐานของจิตใจที่สงบ ผู้ปฏิบัติเริ่มจากศีลห้า สำหรับบรรพชิตเป็นศีลแปด ศีลสิบ หรือศีลสองร้อย ยี่สิบเจ็ด ศีลช่วยลดอกุศลกรรม ไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่ให้รู้สึกผิด ทำให้ใจพร้อมพัฒนาในระดับที่ลึกขึ้น สมาธิฝึกใจให้ตั้งมั่นและสงบ เมื่อกายและวาจาสงบ จิตจะพร้อมเข้าสู่การฝึกสมาธิ สมาธิคือการทำจิตให้ตั้งมั่นในอารมณ์เดียว เช่น ลมหายใจ อานาปานสติ หรือกรรมฐานอื่นๆ สมาธิที่มั่นคงจะช่วยให้จิตละเอียด เห็นความจริงได้ชัดขึ้น และสงบจากความคิดฟุ้งซ่าน ปัญญา การเห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตสงบจากสมาธิจะสามารถใช้ปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกขัง ทุกสิ่งเป็นทุกข์เพราะเปลี่ยนแปลง อนัตตา ไม่มีสิ่งใดเป็นเราเป็นของเรา ปัญญาจะทำลายความยึดมั่นถือมั่น และนำไปสู่ความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เดินตามอริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าทรงสรุปเส้นทางสู่พระอรหันต์ไว้ในอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เห็นความจริงเรื่องทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ เช่น ดำริจะออกจากกิเลส ดำริเมตตา สัมมาวาจา การพูดชอบ ไม่พูดโกหก หยาบ ส่อเสียด สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิด สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ ไม่ทำอาชีพที่เบียดเบียน สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละชั่ว เพียรทำดี สัมมาสติ สติชอบ รู้ตัวทั่วพร้อมในกาย ใจ ความรู้สึก สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ ทำจิตให้สงบตั้งมั่น เมื่อปฏิบัติครบองค์นี้จะเป็นเส้นทางตรงไปสู่ความสิ้นกิเลส ความเป็นอริยบุคคลสี่ขั้น ผลจากการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆก้าวขึ้นเป็นอริยบุคคลสี่ขั้น โสดาบัน ตัดสังโยชน์สามข้อแรก สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลภวตปรามาส ไม่กลับไปเกิดอบายภูมิ สกทาคามี ลดความโลภความโกรธลงได้มาก อนาคามี ตัดราคะและโทสะในรูปภพ อรหันต์ตัดกิเลสทั้งหมดรวมถึงอวิชชาและตัณหา จึงสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิด จุดหมายสูงสุด ดับเพลิงกิเลสและถึงนิพพาน พระอรหันต์คือผู้สิ้นอาสวะกิเลส กิเลสที่ไหลซึมในใจ ได้แก่ กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ และอวิชชาสวะ ถึงนิพพานในปัจจุบันไม่ต้องรอชาติหน้า เป็นความสงบเย็นภายในใจ ไม่มีอะไรเผาไหม้อีกต่อไป เส้นทางสู่ความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ แต่เป็นผลจากความเพียรและการปฏิบัติจริง จากศรัทธา ศีล สมาธิ ปัญญา เดินตามมรรคมีองค์แปด ก้าวสู่ความดับทุกข์สิ้นเชิง พระอรหันต์จึงเป็นแบบอย่างว่า ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเข้าถึงได้ คุณลักษณะของพระอรหันต์ พระอรหันต์มีจิตใจที่เย็นและมั่นคงดุจขุนเขา เพราะไม่หวั่นไหวต่อสรรเสริญและนินทา สุขและทุกข์ มีชีวิตอยู่ด้วยความเมตตาและปัญญา ไม่แสวงหาประโยชน์ส่วนตน แต่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ช่วยชี้ทางให้ผู้อื่นเห็นความจริงของชีวิต พระอรหันต์ไม่เพียงแต่หมดกิเลส แต่ยังมีความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และเข้าถึงความเป็นอิสระจากวัฏฏะสงสาร ซึ่งมีคุณลักษณะดังนี้ สิ้นเชิงแล้วจากกิเลส พระอรหันต์เป็นผู้ที่ทำลายกิเลสได้หมดสิ้น ไม่เหลือเศษเชื้อแห่งความอยาก ความโกรธ ความหลงใดๆ กิเลสระดับหยาบ เช่น ความโกรธแรงๆ ราคะรุนแรง กิเลสระดับกลาง และกิเลสระดับละเอียด เช่น ความถือตัว ความพอใจเล็กๆ ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส all ถูกละได้หมด สิ่งที่เรียกว่าอาสวะกิเลส กิเลสที่ซึมลึกอยู่ในจิต คือกามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ และอวิชชาสวะ ก็ถูกทำลายสิ้น ใจสงบเย็นและไม่หวั่นไหว พระอรหันต์มีจิตใจที่สงบเย็น ไม่กระเพื่อมต่อโลกธรรม สรรเสริญ นินทา ได้ลาภ เสื่อมลาภ สุข ทุกข์ ยศ เสื่อมยศ เหมือนภูเขาหินใหญ่ที่ไม่สั่นไหวต่อแรงลม หรือบ่อน้ำใสที่ไม่ขุ่นมัวด้วยฝุ่นดิน ใจท่านเป็นกลางต่อสิ่งที่มากระทบ ทั้งสุขและทุกข์ พ้นจากวัฏฏะสงสาร พระอรหันต์สิ้นตัณหา ความอยาก ซึ่งเป็นเชื้อให้เวียนว่ายตายเกิด จึงไม่ต้องเกิดอีก หลังแตกดับ สิ้นภพชาติ ไม่กลับมาเกิดในภพสามอีก เข้าถึงนิพพานอย่างสมบูรณ์ อนุปาทิเสสนิพพาน ผู้ควรแก่การสักการะบูชา ในพระพุทธศาสนา พระอรหันต์จัดเป็น อาหุเนโย ปาหุเนโย ดักขิเนโย อัญชลีการณีโย ควรแก่การถวายทาน ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่การทำบุญอุทิศ ควรแก่การประนมมือบูชา เหตุเพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์สิ้นเชิง ไม่มีความโลภแอบแฝง ไม่มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน เปี่ยมด้วยกรุณาและเมตตา แม้สิ้นกิเลสแล้ว แต่พระอรหันต์ยังมีเมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข และกรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สอนผู้อื่นช่วยชี้ทางสว่าง โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจท่านอ่อนโยน ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายสิ่งใด รู้แจ้งอริยสัจสี่และเห็นตามความเป็นจริง พระอรหันต์รู้ชัด ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางดับทุกข์ เห็นชัดในไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โดยไม่ใช่เพียงเข้าใจทางทฤษฎี แต่รู้แจ้งด้วยจิต ถึงพร้อมในศีลสมาธิปัญญา ศีลบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา ใจ สมาธิจิตตั้งมั่นสงบเย็น ปัญญาเห็นความจริงตามความเป็นจริง ศีลสมาธิปัญญาในท่านถึงระดับสูงสุด เป็นธรรมชาติของจิตไม่ต้องฝืนหรือพยายามอีก มีความเป็นกลางอุเบกขา พระอรหันต์มีอุเบกขา คือความเป็นกลางที่มาจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความเย็นชา ท่านเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุมีผล ไม่ยึดมั่น จึงไม่ทุกข์ ไม่ดีใจหรือเสียใจจนเกินเหตุ ไม่หวั่นไหวแม้ความตาย เพราะพระอรหันต์รู้ว่าชีวิตเป็นเพียงขันธ์ห้าชั่วคราว ไม่กลัวตาย ไม่ยึดติดในร่างกาย จิตจึงสงบแม้เผชิญความตาย พระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลส พ้นทุกข์ ใจสงบเย็น ไม่หวั่นไหว เปี่ยมเมตตา รู้แจ้งความจริง ถึงพร้อมในศีลสมาธิปัญญา และสิ้นภพชาติ จึงเป็นผู้ควรแก่การบูชา และเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินตามทางธรรม พระอรหันต์กับความหมายของชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความโลภ ความโกรธ ความหลง การตระหนักว่ามีผู้ที่ดับกิเลสได้จริง เป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่า ความสงบและความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการรู้จักใจตัวเองและฝึกใจให้เป็นอิสระ แม้เราจะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่การเดินตามรอยท่าน คือการฝึกให้ใจสงบ ฝึกละความโกรธ ฝึกไม่ยึดติดจนเกิดทุกข์ ก็จะช่วยให้ชีวิตเราสงบขึ้น มีความสุขขึ้น และเข้าใจโลกด้วยปัญญามากขึ้น ในทางพุทธศาสนา ความหมายที่ลึกที่สุดของชีวิต มองผ่านสายตาของผู้รู้แจ้ง คือการพ้นทุกข์และความเป็นอิสระทางใจ ซึ่งผู้ที่ทำได้จริงจนสิ้นเชิง ก็คือพระอรหันต์ ชีวิตคืออะไรในมุมมองของพระอรหันต์ พระอรหันต์เห็นชีวิตตามความเป็นจริงว่า ชีวิตเป็นเพียงขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่รวมกันชั่วคราว ทุกสิ่งในชีวิตเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนหรือเป็นตัวตนถาวร ความทุกข์ในชีวิตเกิดจากความยึดติดและความอยากตัณหา เมื่อพระอรหันต์ละความยึดได้จึงไม่ต้องทนทุกข์จากความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกต่อไป พระอรหันต์แสดงให้เห็นว่าชีวิตที่พ้นทุกข์เป็นไปได้จริง มนุษย์ส่วนใหญ่อาจคิดว่าความทุกข์เป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พระอรหันต์เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่า ความทุกข์สิ้นสุดได้ ความสงบที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกเกิดขึ้นได้จริง ใจที่เป็นอิสระจากโลภโกรธหลง เป็นภาวะที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เพียงความเชื่อ พระอรหันต์จึงเปลี่ยนคำถามจากชีวิตต้องทนทุกข์ไปตลอดหรือไม่ เป็นเราจะดับทุกข์ในใจอย่างไร ความหมายของชีวิตในทางพุทธคือการเรียนรู้และปลดปล่อยใจ จากมุมมองของพระอรหันต์ชีวิตไม่ใช่เพียงการแสวงหาสิ่งภายนอก แต่คือการเรียนรู้ความจริงในใจตัวเอง เรียนรู้ทุกข์ รู้เท่าทันความทุกข์และที่มาของทุกข์ เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลง เห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ปลดปล่อยความยึดมั่น จนใจเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยผูกมัด สุดท้าย ความหมายของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราสร้าง แต่คือสิ่งที่เราเรียนรู้และละวาง เพื่อให้ใจสงบเย็น พระอรหันต์กับความสุขที่แท้จริง พระอรหันต์แสดงให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน เกียรติยศ ความสำเร็จทางโลก แต่คือความสุขจากใจที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ความสุขที่ไม่ต้องอวดใคร ความสุขที่ไม่มีเงื่อนไขจากสิ่งภายนอก ความหมายของชีวิตที่ไม่มีความกลัว พระอรหันต์ไม่มีความกลัวตาย เพราะรู้ว่าร่างกายเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่ต้องดับไปตามธรรมชาติ ไม่มีความกังวลถึงอนาคต เพราะหมดความอยากและความยึด ชีวิตจึงเป็นอิสระทั้งจากอดีต อนาคต และปัจจุบัน พระอรหันต์เป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตเรา แม้เราจะยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่การรู้ว่ามีผู้ทำได้จริง ทำให้เราเชื่อว่าการลดทุกข์ในใจเป็นไปได้ กระตุ้นให้เราฝึกสติ ฝึกละกิเลส ฝึกมองโลกตามความเป็นจริง ทำให้เรากลับมามองว่าชีวิตไม่ใช่แค่ได้มา แต่คือการรู้จักปล่อยวาง พระอรหันต์กับคำตอบที่ยิ่งใหญ่ เราเกิดมาทำไม เพื่อเรียนรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ และละทุกข์ เราจะไปที่ไหน ไปสู่ภาวะแห่งความสงบที่เรียกว่านิพพาน เราควรใช้ชีวิตอย่างไร ด้วยความเพียร ความรู้สึกตัว และความเมตตา ไม่ยึดติด ไม่เบียดเบียน พระอรหันต์สะท้อนว่าความหมายของชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จภายนอก แต่คือการรู้แจ้งความจริงในใจ ปลดปล่อยกิเลสและเข้าถึงความสงบที่แท้จริง ชีวิตที่ไม่ต้องรออนาคต ไม่ถูกอดีตล่ามไว้ และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก นี่คือชีวิตที่มีความหมายสูงสุด ชีวิตที่พ้นทุกข์และเป็นอิสระ พระอรหันต์ในสังคมชาวพุทธ พระอรหันต์เป็นดั่งดวงประทีปทางธรรม แสดงให้เห็นว่าชีวิตที่พ้นทุกข์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง มิใช่เพียงเรื่องเล่าในคัมภีร์ พระอรหันต์ช่วยยืนยันว่า ความทุกข์สิ้นสุดได้ และชีวิตที่ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นความสุขอันยั่งยืน เมื่อชาวพุทธระลึกถึงพระอรหันต์ เราจึงระลึกถึงความดี ความบริสุทธิ์ และความเพียรพยายาม ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินบนหนทางธรรม แม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม พระอรหันต์เป็นผู้สิ้นกิเลส คือแบบอย่างและศูนย์รวมศรัทธา ความหมายของพระอรหันต์ในชุมชนพุทธ ในพุทธศาสนา พระอรหันต์ไม่ใช่แค่สถานะทางจิตที่สูงสุด แต่คือบุคคลต้นแบบแห่งความบริสุทธิ์ ความสงบ และความเป็นอิสระจากกิเลส พระอรหันต์จึงเป็น แบบอย่างให้คนธรรมดาเชื่อว่า ความพ้นทุกข์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง หลักฐานว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด แต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยชีวิตจริง พระอรหันต์กับพระรัตนตรัย ในพระพุทธศาสนา ชาวพุทธตั้งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ได้แก่ พระพุทธ ผู้ตรัสรู้ พระธรรม คำสอน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติและสืบสานคำสอน พระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์คือตัวแทนสูงสุดของสงฆ์ เพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติและรู้แจ้งตามรอยพระพุทธเจ้าได้จริง ทำให้พระอรหันต์เป็นรัตนะหรือเพชรอันประเสริฐในพระรัตนตรัย คุณค่าของพระอรหันต์ในสังคมพุทธ พระอรหันต์มีคุณค่าในหลายมิติ เป็นผู้ควรแก่การสักการะ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีการณีโย เป็นแรงบันดาลใจทางจิตใจ ให้เชื่อว่าความสงบเกิดได้จริง เป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิต ความเมตตา ความกรุณา ความเสียสละ เป็นหลักในการวางกรอบคุณธรรมของสังคม เช่น ศีล สมาธิ ปัญญา บทบาททางวัฒนธรรมและศิลปะ พระอรหันต์ยังปรากฏในงานศิลปะ ประเพณี และวรรณกรรมพุทธ เช่น ภาพวาด รูปเคารพของพระอรหันต์ เช่น พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร เรื่องเล่าและตำนานเพื่อสอนศีลธรรมแก่ผู้คน การบรรยายธรรมที่อ้างถึงพระอรหันต์เป็นตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คำสอนพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ตำรา แต่มีชีวิตอยู่ในสังคม พระอรหันต์กับความศรัทธาในจิตใจชาวพุทธ การมีพระอรหันต์ทำให้ชาวพุทธเชื่อว่า การปฏิบัติธรรมไม่สูญเปล่า ความพ้นทุกข์เป็นไปได้จริง เราเองก็สามารถฝึกและลดกิเลสได้ พระอรหันต์จึงเป็นเสมือนแสงสว่างทางใจในสังคม พระอรหันต์กับศีลธรรมและความสงบสุขของสังคม ในชุมชนพุทธ พระอรหันต์ไม่ได้เป็นเพียงบุคคลผู้สงบอยู่ลำพัง แต่เป็นผู้สอนและเตือนสติให้ผู้คนรู้จักละความโลภ ความโกรธ ความหลง ผู้ทำให้เกิดความเคารพในศีลธรรม เช่น การไม่เบียดเบียนกัน ผู้สร้างสังคมที่เคารพในความสงบ เมตตา และปัญญา มากกว่าความรุนแรงหรือความเห็นแก่ตัว แม้พระอรหันต์เป็นผู้สิ้นกิเลสแล้ว แต่ยังเป็นครูของชาวพุทธ หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงประกาศธรรมเพื่อให้ผู้อื่นเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ และพระอรหันต์ที่เกิดต่อมาก็ทำหน้าที่เดียวกัน คือ เผยแผ่คำสอน ตอบปัญหาธรรมะ เป็นที่พึ่งทางจิตใจแก่ผู้แสวงหาความสงบ พระอรหันต์เป็นแรงบันดาลใจให้เดินบนมรรค แม้เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่เพียงระลึกถึงท่านทำให้เรากลับมาฝึกสติ เห็นคุณค่าของความเพียร ตั้งใจละความชั่ว ทำความดี และพัฒนาจิต พระอรหันต์ทำให้ศาสนาไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นทางปฏิบัติที่คนรุ่นหลังยังเดินตามได้ ในสังคมพุทธ พระอรหันต์ไม่ใช่แค่ผู้สิ้นกิเลส แต่เป็นเสาหลักแห่งความศรัทธา เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติและความเมตตา ทำให้สังคมเห็นค่าของความสงบ ความดี และปัญญา พระอรหันต์จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้ไม่ใช่ความสำเร็จภายนอก แต่คือความสงบเย็นในใจ สาระสำคัญที่ควรจำ พระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลสและพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ความเป็นพระอรหันต์เกิดจากการปฏิบัติจริง ไม่ใช่เพียงความเชื่อ แม้เราจะยังไปไม่ถึง แต่การฝึกละกิเลสและพัฒนาตนเอง คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง พระอรหันต์เป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นคุณค่าของความสงบ ความเมตตา และปัญญา บทสรุป พระอรหันต์ไม่ใช่เพียงตำแหน่งสูงสุดในทางธรรม แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งจิตใจที่บริสุทธิ์ เป็นแบบอย่างของการดับเพลิงแห่งความทุกข์ เป็นเส้นทางที่มนุษย์ทุกคนสามารถเดินตามได้หากมีความเพียรและศรัทธา ในที่สุด ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจซึ่งรู้จักปล่อยวางและสงบเย็นได้เหมือนพระอรหันต์นั่นเอง สุดท้ายนี้ กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทุกคนบนโลกนี้ด้วยเทอญ สาธุ